และมีอะไรที่เหมือนกับน้องอั๋นมากๆบ้างคะ
อุ้ย เหมือนทุกอย่าง <laughs> เขาเป็นคนแบบ
รีวิวเลยลูกรีวิว
แกล้งช่างแกล้งทะเลน
ค่ะ
แล้วก็แบบว่าพ่อทำอะไรทำหมด
อืม
ถ้า daddy ทำอะไรนะเขาทำหมดนะลูกนะเอายาดมไหม ยาด
<laughs> ติดยาดม
ม
ใช่เขาชอบยา
เหมือนแดดดีมาก
ติดยาดม
ดม
daddy ติดยาดมก็ยาดม
ค่ะค่ะ
daddy ชอบทาลิปมันก็ลิปมัน
คืออย่างแบบคือ
daddy
เราไม่เคยรู้จนกระทั่งอยู่ดีๆวันหนึ่งเราเริ่มสังเกตว่าใครสอนให้เดินแบบนี้อย่างเงี้ยแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราก็เดินแบบนี้อันเป็นคนนอน
ไขว่ห้าง
นอนไขว่ห้างบน
นอนไกวห้าง
นี่ก็ไขว่ห้าง
เตียง เขาก็นอนไขว่ห้างบนเตียงอะไรอย่างเงี้ย
ใช
เออ่แล้วอะไรที่มาทางน้องจ๋าบ้างคะที่รู้สึกว่าอันนี้ลูกแม่ชัด
คือ หน้าตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมาทางจ๋าแต่ว่าเอาจริงๆคือนิสัยคืออ่าน
ๆค่ะ
แต่จริงๆก็โชคดีอยู่นะถ้าสมองมาทางอ่าน
อืม ค่ะ
โอ้ยไม่หรอกแหม
<laughs> อุ้ยไม่หรอก
แต่กลัวปากจัดเหมือนอ่าน
เอ้า
อันนี้เป็นเสียงอยู่ในใจใช่ไหมคะ
โถ่เอ้ย
แล้วมันมีผลอะไรกับการกระทำของเราบ้างคะกับการที่เรารู้สึกว่าวันหนึ่งแบบเฮ้ยเรากลายเป็นสิ่งที่เป็นเหมือนแบบ
ค่ะ
เป็นภาพพิมพ์ของเขาที่ทำให้เขาทำตามอ่ะ มันทำให้แบบอันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบ้างไหมอ่ะ
คืออันเขารู้สึกว่าโดยเฉพาะในวัยนี้ฮะ
ถอด
ค่ะ
เขาเป็นวัยที่เขาเรียนแบบเราเยอะมากแล้วก็พูดตามเราเยอะมากไม่ว่าจะด้วยเข้าใจหรือไม่เข้าใจ
ถอดอ่ะถอด อ๋อไม่ถอดใส่ใส่
ค่ะ
แล้วเราก็คิดว่าโดยธรรมชาติเราก็เป็นคนสุภาพพอสมควรจนกระทั่งเราได้ยินเขาพูดตามเขาพูด
เช่นเช่น
อย่างเช่นคำว่าแบบ ทำอย่างนี้ได้ยังไงวะบ้าเหรอเขาหันมามองหน้าแบบ บ้าเหรอแล้วเราก็จะแบบ แย่แล้วหรือแบบคำอื่นอย่างเช่นโทษนะอ่านไม่ได้รู้สึกว่าคำนี้มันเป็นคำหยาบอะไรมากมายเช่นคำว่าแบบ
อ่า อ่าอ่า
คำว่าทุเรศจนกระทั่งเขาหันมามองหน้าเรายิ้มยิ้ม แล้วก็บอกว่าทุเรศ อันไม่ได้ว่าหน้าด่าพี่จอดนะ
แล้ว ไม่เราก็พยายามที่จะ control ตัวเราเองด้วยค่ะว่าถ้าเราจะทำอะไรเราต้องคิดถึงเขาหรือว่า
อืม ค่ะ
เขาขนาดบางทีเราไม่รู้หรอกนี่เขานั่งนั่งเขาเขาได้ยินหมดนะคะเขาจำ
อืม
เข้าใจ
ใช่
เขาเข้าใจบางทีเขาหันมาตอบด้วย
ค่ะ
แล้วก็
ฮัลโหล
อ๋อเหรอ
เออ
ฮัลโหลมันเสียแล้วเพราะมันไม่มีเสียงออก
อ๋อ อ๋อเหรอลูก
ไหนน้องพอพูดสิ
ดูสิเสียไหม
ไม่เสีย
ไม่เสียด้วย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจะเป็นเรื่องเราต้องระวัง
อืม
แล้วก็คำอะไรต่างๆไปอยู่ในหัวเขาโดยที่บางทีเราไม่รู้ตัวว่า
ค่ะ
เอ๊ะอีกวันหนึ่งเขาพูดเรื่องนี้ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แปลว่าเขาฟังเขาได้ยินตลอดแต่แค่เขาไม่ได้หันมามองเรา
คือจริงๆจริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องใหม่สำหรับเด็กก็ได้นะแต่มันเป็นเรื่องใหม่สำหรับเรา
อืม
เออใช่ใช่
ไม่เสีย ต้องเป็นหัวใจของคนในครอบครัวทุกคนพี่อ้อยตามเขาไปดูคลิป
โดยเฉพาะกับกับคุณย่าเป็นแบบหนักมากเลยเมื่อก่อนอันไม่รู้สึกว่าที่บ้านมีลูกคน
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้
โปรดนะอัน
ค่ะค่ะ
ไปเอาอัน
คิดว่าเขาโอเคแต่ว่าถ้าเทียบว่าเราก็เป็นลูกคนเล็กไงแต่นะตอนนี้ความห่วงคือข้าม
ค่ะ
ข้ามลูกไปหมดเลยไปอยู่กับหลานคนเดียวเลยซึ่งเขา
ค่ะ
เขาห่วงมากอะห่วงแบบพูดถึงนะน้ำตาไหลตลอดเวลาเลยคุณย่า
อ่าใช่
อ๋อค่ะ
รักมาก
เรามีเสียงของคุณย่าค่ะที่จะมีความรู้สึกที่จะบอกกับน้องพอลลองไปดูกันค่ะ
ถามว่าคุณย่ารักน้องพอแค่ไหนนะคะ ก็ต้องบอกว่า รักมากค่ะ เพราะทุกวันนี้น้องพอคือคือความสุขคือเสียงหัวเราะคือคือศูนย์รวมพลัง ของ ของครอบครัวค่ะ ไม่ว่าลุงป้าน้าอาเข้าบ้านเนี่ย ต้องตรงดิ่งไปหาน้องพอก่อนค่ะยิ่งตอนนี้นะคะกำลังน่ารักนะช่างพูด พัฒนาไปได้เร็วมากเลยค่ะ เพราะนั้นน้องพอเนี่ยเหมือนของขวัญจาก ฟ้าเลยนะคะที่มาเติมเต็มความสุขของครอบครัวทุกวันนี้ก็ ดีใจ กับอั๋นนะคะที่ลูกได้ครอบครัวที่ดี มีน้องพอมาเติมเต็มชีวิต จ๋าก็เป็น ทั้งภรรยาที่ดีแล้วก็แม่ที่ดีสิ่งที่ทำให้น้องพอได้ก็คือ คุณย่าต้องแข็งแรง เพื่อจะได้อยู่กับน้องพอนานๆนะคะ จะเรียกว่าน้องพอคือกล่องดวงใจของคุณย่าก็ได้ คุณย่ารัก พอมากนะลูก แต่ก็อยากให้ลูกๆทุกคนรู้ด้วย ว่าคุณย่าไม่เคยลืมลูก รักลูกเช่นกันนะคะแต่เพียงแต่ว่าในวัยนี้ของคุณย่ามีเวลาว่างขึ้นหน่อย ก็ได้อยู่กับหลาน ก็มีความสุขค่ะ
โอ้ แอบกลัวลูกๆจะน้อยใจ
ไม่เพราะคือเพราะเราพูดแต่ว่าเราเราพูดขำๆนะแต่เขา
น้ำตา
ใช่ใช
ก็แค่ห่วง่ห่วงเฉยๆแค่นั้นเอง
ไหลแล้ว
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วว่าน้องอั๋นเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกไม่มีอะไรหรอก
ใช่
เหมือนใครเพราะน้อง
ใช่
ค่ะ
อั๋นจะเป็นคนที่น้ำตาไหลง่าย
ใช่เป็น
ใช
มาก
เป็นนักร้อง่นำของพวกเรา
คนร้องไห้ง่ายเป็นนักร้องนำ
ไม่จ๋าก็ไปเป็นไปด้วยเลยอ่ะแต่เพราะว่า
<laughs> ค่ะ
คุณย่าเขารักมากจริงๆ
ค่ะ
ก็แล้วก็ ไม่ได้รักแค่แบบน้องพอนะคะทั้งครอบครัวคุณย่าดูหมดเลย
อืม
Club Friday Show.